Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World the Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามากันแล้วนะในเช้านี้นะครับผมเมื่อคืนผมก็ไม่ว่างนะครับไม่ว่างในขณะที่ลีกที่สำคัญเปิดด้วยนะ <laughs> เออเราก็รู้กันอยู่นะว่าลีกนี้เราตีแย่งชิวเอ่อชิวอะไรอะแย่งชิงเด้ <laughs> chromaspinus กันนะครับผมนะสุดยอดอ่าสายเนื้อการ์ดทองม่วงวิบวับนะครับผมที่ทุกคนต้องการนะอ่าผู้คนมากมายต่างต้องการการ์ดใบนี้แต่ผมไม่มีเวลานะผมก็เผอิญว่าไปงานพอดีนะ <laughs> ไปงานศพนะครับกระทันหันจัดๆเลยทีเดียวนะครับอ่ากลับมาตีเลขจะพูดให้ฟังอัดคลิปนะครับกดอัดแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่อัดอ่ะ <laughs> บ้าที่สุดเลยนะผมเช้านี้ผมก็เลยยังไม่มีคลิปลงนะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมอาจจะสายๆหน่อยแล้วกันนะอ่ะก็มีข่าวมาบอกนะครับสำหรับ season pass นะครับอ่า Styraco Lux Edition ก็ได้บอกลาเราไปแล้วนะครับผมนั่นขอแสดงความดีใจด้วยสำหรับใครที่ได้หลายๆใบนะตัวพี่ก็ได้สามใบนะก็เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับนกสองตัวนี้นะครับผมมันเป็นคนละใบกันนะครับไม่สองตัวสองใบนะผมไม่ใช่แบบอ่าคอมปี้นะครับที่มีสามใบหรือโดโดเฮ้ยใบเดียวมีสามตัวไม่ใช่มีสามใบอะไรเราอ่ะก็ อัตราการได้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมอ่ะเข้าไปดูกันก่อนดีกว่าสำหรับใครที่เติม วี ไอ พี นะครับอ่าก็จะมีโอกาสได้เดี๋ยวเดี๋ยวแต้มที่ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมอ่ะแต้มที่ หนึ่งหมื่น เราถึงจะได้นะครับ ก็คนที่อ่าเติม วี ไอ พี นะก็จะมีโอกาสได้ Monkey Dactyl นะครับผมเนี่ย ก็เป็นอ่านกลิง <laughs> ลิงนกอ่ะโอเค รู้เรื่องกันนะอ่าส่วนใครที่แบบว่าไม่ได้เติมนะผมไม่ได้เติมเป็นสายฟรีเหมือนพี่เนี่ยนะอ่าก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับ Geo Stand Beacon นะครับผมเนินก็เป็นนกตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับผมเนินแต่ว่าในอัตราการ์ดธรรมดาเนี่ยอ่าการ์ดแบบการ์ดใบนี้นะครับเราก็จะมีโอกาสเปิดได้นะครับทั้งสองใบเลยนะแต่ว่ายากมากๆ <laughs> สำหรับเราสายฟรีการ์ดใบนี้ก็จะอยู่เป็นใบที่ เป็นใบที่สุดท้ายเลยนะครับ <laughs> เป็นใบสุดท้ายเลยนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย แต้มเท่านั้นนะครับเออ เออศึกนี้เราจะได้สองใบนะผม นี่ไงเห็นไหมได้สองใบนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าตรงนี้มันเปิดแล้วยังขอผมเข้าไปดูหน่อยอ่ะผมสรุปผลลีกก่อนก็แล้วกันนะครับผมผมก็อยู่ rank Predator วู้ฮู้อันดับที่เจ็ดสิบสี่นะผมมีแต้มอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับผมจะบอกว่า หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับผมอ่ะดูผู้นำหน่อยของ rank ทองนะผม rank ทองก็อ่าผู้นำมีแต้มอยู่สองร้อยเก้าสิบสี่นะผมโอ้โหห่างกับผมประมาณร้อย ร้อยสิบ ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสามเดี๋ยวผมจะซัดเดือดอย่างแน่นอนนะครับวันนี้นะผมก็อ่าขอดูผมดูแพ็คหน่อยละกันเฮ้ย นี่มันโมโนโลโพซอรัสนะครับผมมากับพอยมาพร้อมกับแบงค์หนึ่งร้อยเอ้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ลิ้นนี่จุกปากอยู่งั้น เออให้มันได้อย่างนี้สิมันเช้าไงผมเพิ่งตื่นนะผมดูแพ็คอื่นมั่งมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเฮ้ย นี่แพ็คอะไรอ่ะ ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับเออเป็นอ๋อ defense นะเป็นแพ็คป้องกันเหรอ เราต้องสวมวิญญาณบอสอีกแล้วเหรออ่าใบแรกป้องกันสิบทีใช่ไหมอ่าซูเปอร์ซอรันนะผม อ่ามาไม่มีแบงค์เขียวด้วย <laughs> แล้วก็อ่าใบนี้เฮ้ย ชูโฮไมมัสเหรอเอ้ยชูโฮซอรัสนี่ไม่ใช่ไมมัสโอเค ก็อ่าไม่มีแบงค์เขียวอีกว่ะ defense เนี่ยอ่ะเฮ้ย ปลดล็อก ปลดล็อกนี่คือปลดล็อกอะไร นี่มันมาซูเพียวไลออนไม่เหรอแล้วทำไมหน้าปกมึงถึงเป็นแรดอ่ะเป็นฮิปโปไปได้ยังไงอ่ะบ้าที่สุดนะครับและอันเนี้ย เฮ้ยแต่ที่สำคัญที่สุดที่ผมเห็นแวบๆเมื่อคืนเมื่อวานนี้นะนั่นก็คือเลขใหม่เข้ามาแล้วอีกแล้วนะครับผมนั่นอีกหกวันเท่านั้นนะครับนั่นก็คือวันศุกร์นั่นเองนะครับตอนสองทุ่มนะครับก็แน่นอนแล้วนะครับแบสคิโอซอรัสนะครับผม <laughs> เอาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วใช่ไหมพี่แบสเดี๋ยวฉันจะต้องได้แกอย่างแน่นอนมันศึกนี้ก็ศึกทวงแค้นอีกแหละ <laughs> คราวก่อนผมก็ไม่ได้ไปนะแบทคิโอซอรัสนะเลเวลน้อยเกินไปนะก็มาไล่เลี่ยกับอ่า chromaspinus เลยนะครับผมก็คราวที่แล้วมันก็มาไล่เลี่ยกันนะครับไม่รู้ จี เอ็ม ทำยังไงนะวนกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเออผมเห็น Cat of Titan แวบๆเมื่อวานนี้นี่ เห็นแล้วเราต้องแย่งตัวนี้กันนะครับชื่ออะไรอ่ะสปินนาโคดอนนะครับผมเนี่ย น่าจะชื่อสปินนาโคดอนนี่แหละ <laughs> ถูกผิดยังไงคอมเมนต์ด้วยครับมาพร้อมกับแบงค์ห้าร้อยนะผมนะ Clash of Titan นะก็จะเปิดอีกสองวันนะผมอ่ะมาบอกข่าวกันหมดเรียบร้อยแล้วทุกอย่างมาลุยลีกกันดีกว่านะครับผมสำหรับเช้านี้นะเฮ้ย เมื่อวานผมไม่ได้เข้ามาดูวันนี้ ตายแล้ว Looking for Osteotitan นะครับอ่า Osteotitan โอเคชื่อนี้แหละ <laughs> น่าจะถูกนะครับถ้าไม่ถูกยังไงก็แอบฝากคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันเฮ้ยถ้าปลดล็อกนี่ แล้วผมไม่มีพี่แบทนะทำยังไงอะพี่แบทเลเวลสามสิบเลยนะแล้วก็ตัวมันหนึ่งใบ แล้วทำยังไงถึงจะมีตัวมันหนึ่งใบเออก็ต้องแลกแพ็คนี้ก่อนนะครับพอเสร็จแล้วหลังจากที่เราแลกแพ็คนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องมาแลกแพ็คนี้นะผมโอ้โหแลกซับแลกซ้อนแล้วกัน <laughs> บ้าบอที่สุดเลยทีเดียวนะครับตัวใหม่นะครับอ่าออสเตโอไททันนะครับผมอ่ะได้ชื่อนี้แหละก็อ่าบูก็ได้จากเราไปแล้วนะครับผมนะนี่มันได้อย่างนี้สิอ่ะพอจริงแล้วนะสำหรับวันนี้เอ้ยพอบ้าอะไรเรามา มาดวลลีกกันดีกว่านะครับผม ก็พูดพร่ำมานานแล้วไปลุยกันดีกว่านะครับเอ่อผมก็ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามจะประมาณไหนผมก็จะเอาประมาณนี้ไปกันแล้วกันนะครับ ตามลาสูตรเดิม ที่เราเคยได้ฝากเอาไว้ จดจำไว้ในความทรงจำเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับผมอ่ะไปลุยกันดีกว่านะครับอ่ามาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยนะครับผมอ่าผมก็ดูโฆษณานะครับโอ้โหเห็นโฆษณา One Punch Man World โคตรน่าเล่นเลยนะครับ สงสัยจะต้องแอบไปเล่นซะหน่อยแล้วแต่ว่ามันยังเปิดแค่เปิดให้ลงทะเบียนนะผมเอ้ยสามร้อยฝ่าเองเราเอามาแข่งได้ป่ะเนี่ยพันเจ็ดพันแปดอะไรเนี่ยเอ่อป้องกันไหม ไม่ป้องป้องทำไม จิตใจมันคงอย่างเรานี่มันยูเนียเลยนะเฟ้ยจะบอกให้ ไม่กลัวเลยเดดโนทัสถ้าเลเวลนี้นะวงเล็บก่อน <laughs> มา โอ้โหมันคำรามใหญ่เลยอะ โอ้โหโจมตีหนึ่งนะผมแค่สะกิดเฉยๆสะกิดรัก ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแค่พลังสะกิดเนี่ย <laughs> อ้าวป้องกันไปซะแล้วนะถ้ามันไม่ป้องกันมันเก็บไว้สามมันล้มผมได้เลยนะอาการนี้นะมา <laughs> แกเตรียมใจไว้หรือยัง แกมีเปอร์เซ็นต์ที่จะตายนะฉันจะบอกให้เดดโนทัส แกไม่น่ารอดไปจากตรงนี้ฉันจะบอกอะไรแกให้เอ่ออุ้ยเรามีแค่หกเอง ไม่ไหวนะไม่ไหวนะมีหกมันน้อยเกินไปนะผมต้องมีผมต้องมีแปดนะ <laughs> ผมต้องมีแปดยังไงล่ะโอเค ฉันจะล้มแกอยู่นี่ล่ะเดนโนทัส <laughs> มาเลย เจ้าพวกเฮ้ยเจ้าหมิงเขามีไดโนเสาร์ดีนะแต่ว่ารู้สึกว่าประสบการณ์จะน้อยไปหน่อยนะโอเค <laughs> ประสบการณ์ในการต่อสู้ตึงๆตึงๆนะมาเออซึมออกมาแล้ว <laughs> ประสบการณ์ก็มีผลสูงนะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับเห็นไหมขย้ำมัน พี่ชาโคนี่แน่ไปแล้วเดนโนทัสใหญ่โตเหลือเกินแต่ไม่ใหญ่เท่าเรา <laughs> มาเลยสแคปฉันรอที่จะเจอกันนายมานานแล้วฉันเล็งนายไม่นานแล้วสแคปมันเลย <laughs> ขอได้ไหมเลเวลยี่สิบสี่ฉันจะไปทำตัวฉันให้ level max โจมตีสองผมไม่ตายนะผมอมตะสุดๆโอเค <laughs> มีเลือดแค่พันเดียวเราไม่กลัวอยู่แล้วเปลี่ยนมายูเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ใช่ฉายแสงจะตายซะก่อน <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองสามสี่แถมให้ไปเลยนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่จริงใจนะผมยันหน้าเขาให้นี่นะเรียบร้อยโอเค ตายแน่นอนจูเนียร์กู <laughs> บอกแล้วไงเดี๋ยวไม่ได้ฉายแสงนะก็เลยต้องออกมาปรากฏตัวต่อหน้าฝูงชนซะหน่อยมา เอ้ยโจมตีสองโอเค ผมตายสิครับเออเรียบร้อย <laughs> มาชาโค ถึงเวลานายจะต้องปิดฉากแล้วสินะจัดการมันเลย ไอ้ไล่ลำสังหารเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้หรอกได้แต่ลำวนไปวนมาเท่านั้น <laughs> เหมือนทำเหมือนลำวงมาล่อตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะ สามพันหนึ่งนะผมแจ๋วจำสุดๆ <laughs> ชนะแล้วเฟ้ยแต้มแรกมาแล้วโอ้โหแต้มแรกของวันนี้ได้ยี่สิบแปดเองเห็นไหมเอาไปแข็งแกร่งเกินไป <laughs> เออกะว่าจะตีสามยกให้ทะลุเลยนะครับทะลุไม่ได้นะอาการนี้ สงสัยจะต้องเลือกใหม่นะครับตุ๊ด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 เลย ได้การ์ดตะกี้ดีฝ่าได้แบงค์ด้วย ไม่ได้แล้วโอเว่นไปปาล์มหน่อยโหดื้อจริงๆเอาแล้วไงได้แต้มแล้วนะครับ <laughs> ได้แต้มแล้วอาการได้แต้มต้องมาว่ะวันนี้อ่าผมว่ามันแข็งเกินไปของผมนะครับผมก็จะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาสักช่วงช่วงนี้แล้วกันเอาเป็นตัว นี้ นี้นี้อ่า อ่ามาดูคู่ต่อสู้กันหน่อยนะครับอ่าดูดิตูตีจัดจัด <laughs> โอเค แล้วเรามีนกมาทำไมวะเนี่ยอ่า เป็นจุดอ่อนชัดๆเลยทีเดียวอ่าป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงก็อยู่ได้อยู่แล้วแหละโถ่เอ้ยไม่ได้ยากเท่าไหร่ เอ่อกุญแจหลักก็อยู่ที่ปัตโตสุขันนะครับผมต้องเอาชนะให้ได้หมดเลยนะครับแล้วเลือดก็ไม่มีเลยนะครับเลือดน้อยมากมีเลือดอยู่ห้าร้อย <laughs> เอ้ยให้มันได้อย่างนี้สิ เอ้ยโจมตีหนึ่งเข้าทางเราสุดๆให้เราเก็บ stack ด้วยเป็นคนที่แสนใจดี <laughs> โอเค อุ้ยป้องกันหนึ่งด้วยอ่ะแจ๋วแจ่มสุดๆมาเลยอุ้ยผมไม่เห็นลูกตามันเลยนะมันมีตาแบบว่า <laughs> โอเค โดนอีกแล้วอันเน่ โหคนใจดีอย่างนี้น่าอนุรักษ์เก็บรักษาไว้โอเค <laughs> พอแล้วนะครับเพราะว่าผมตั้งใจให้มันโจมตีสี่นะผมมันจะโจมตีสี่ไหมผมว่ามันอาจจะโจมตีสามป้องกันหนึ่งนะเอ้ยโจมตีสี่ซะงั้นอ่ะเออ กลับบ้านไปนอน <laughs> เออกินอิ่มแล้วบอกให้กลับบ้านไปนอนก็ไม่เชื่อนะครับ ยังมาบินวกแวกวกแวกอยู่แถวนี้โอเค ถึงทีที่อารันก้าต้องแผงฤทธิ์แล้วนะครับเอ่อป้องกันหนึ่งป้องกันสองก็พอเผื่อเผื่อตัวนั้นเปลี่ยนตัวมาไงเผื่อมันเปลี่ยนตัวมายังไงอารันก้ายังตายไม่ได้นะผม พี่ยังตายไม่ได้ <laughs> มา เอ้ยหนามเต็มเลยอย่างงี้กัดยากเนี่ยสภาพนี้มาเลย <laughs> เคนโท วิมันมีหนามอยู่ข้างๆตัวด้วยนะมันไม่ใช่มีข้างหลังอย่างเดียวนะผมเอา เอ้ย <laughs> มาถึงโจมตีเลยอ้าวเหลือหนึ่งเนี่ยทีนี้ก็ อารันก้าก็เป็นพระเอกอะสิอาการนี้โอเค ออกมาแล้วนะปโตสุขานะครับโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่แถบให้ไปเลยเดี๋ยวก็หาว่าไม่จริงใจยังไงอะตายซะนี่นะเรียบร้อย เฮ้ยมันไม่โค่นเราได้ง่ายๆหรอกอย่างน้อยๆมันต้องโจมตียันสามนั่นแหละ <laughs> แล้วสามนั่นแหละ stack สามนั่นแหละฉันจะใช้ล้มแก แกใช้ stack ไปเท่าไหร่ฉันจะใช้ stack เท่านั้นแหละในการล้มแกมาเลย กล้าโจมไหม ผมว่ามัน จิตใจลังเลจะจัดอ่ะ <laughs> ตายสิครับอย่างเงี้ยเอ้ยมันเป็นพืชที่ใช้การกัด นี่มันเป็นฟันบดไม่ใช่เหรอโอเคมาแล้วนะครับอลันก้านะครับ ไม่คิดเลยว่านายจะได้เป็นพระเอกในวันนี้ ก็นายมันแข็งแกร่งยังไงล่ะนี่นะกัดเขาให้เออเรียบร้อย แทวนชนะแล้วนะจ๊ะ ง่ายจัดๆนี่ไงมันต้องได้แต้มประมาณนี้สามสิบห้านะผมตะกี้ยี่สิบเก้ามันน้อยเกินไปนะครับ บ้าบอที่สุด <laughs> เอ้ยได้สามสิบห้านะครับสุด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  ได้เหมือนเดิมเลยได้ ดี เอ็น เอ นะครับแต่ว่า ดี เอ็น เอ ก็โอเคนะครับตอนนี้ผมมี ดี เอ็น เอ ห้าแสนสี่แล้วนะผมนะ เอ่อก็พยายามพัฒนาสายพันธุ์อยู่แต่ไม่มีไม่ค่อยมีเวลา <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ในการพัฒนาสายพันธุ์ของเราไม่เอาตัวนี้นี่ฝ่านะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่ได้เลยเราต้องมี raptor ซะหน่อยอ่าผมก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผมมา มาลุยกันต่อดีฝ่าโอ้ยเจ็ดแปดร้อยเจ็ดแปดร้อย อะไรกันเนี่ย <laughs> เอ้ยทีนี้มันจัดของหนักมาให้ผมเลยอะแต่ว่าเลือดไม่เท่าไหร่วะแต่ว่าตัวสุดท้ายน่ากลัวจะจัดเลยนะเอ่อป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงเอ่อพาราโซล่ายังไม่ตายผมจะบอกโซโนล่า <laughs> ไม่ใช่โซโนล่าพาราโซล่ามันเลยพาราเซตามอลของเราไอชื่อล่าล่าเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับอ่าพวกคอยาวนะครับดังนั้นผมไม่จำผิดจำถูกนะครับเอ้ยแกแลกมาใช่ไหมฮะ ฮะแกแลกมาใช่ไหม อาการอิจฉาเริ่มออกแกแลกมาใช่ไหมแกถึงไม่มีเลเวลยี่สิบสามไม่งั้นแกก็เติม ฉันจะขยงาบแกอยู่นี่มันได้ไหมมันได้ไหมโอเค มันให้เราเก็บ stack ด้วยนะครับ <laughs> ทำไมแกเป็นคนดีอย่างเงี้ยเอ่อป้องกันสามนี่โอ้โหอาการอย่างงี้ไม่ป้องกันจะไหวอะตายห่าลูกเดียวนะครับมาเลย ใส่เข้ามาได้แล้ว แต่แกแน่จริงแล้วก็โจมตีสามโอเค เออเราจะต้องทำยังไงดีถึงจะชนะมันคิดอยู่นะผมเออเอาออกมาเอาออกมาเอาออกมา <laughs> แล้วก็เอ่อโจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับแล้วก็เก็บไว้หนึ่งโอเค <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะเรียบร้อย แล้วผมไม่ให้ตายเก็บ stack ด้วยชิบหายแล้วอุ้ยมีต้องพันสามมันโจมตีเราแค่สองเองนะ เออเว้ยเออเว้ยมีประเด็นมีประเด็นอย่างงี้พ่ายแพ้ชัวร์ <laughs> อาการนี้ไม่น่าชนะเลยไอ้นั่นมีต้องสองพันหนึ่งไง โอ้โหนี่เป็นยกแรกที่ผมแพ้เลยเนี่ยโจมตีเหอะขอร้องฉันขอร้องนายโจมตีฉันเถอะโจมตีสองนะผมโอเค เออเราตายนะผม อ่ามีสามร้อย อ่าถ้าเราโจมตีมันเออไม่ได้นะครับทำอย่างนี้นะผมถ้าอยากชนะนะครับมีวิธีเดียวเท่านั้น <laughs> มีวิธีเดียวเท่านั้นที่เราจะชนะได้นะผมมาเลย <laughs> แปดลงแปดร้อยอะไรฉันไม่กลัวทั้งนั้นแหละโจมตีเข้ามา เฮ้ยแต่เราต้องต้องป้องกันสุดเหนียวเลยนะโจมตีซะเองว่ะ ตามมันเหลือไว้หนึ่งผมจะแพ้ตรง stack หนึ่งนี่แหละครับเออมีประเด็นมีประเด็นอุ้ยมีสี่ร้อยเจ็ดสิบหกเองเหรอ โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่นะครับแล้วก็อ่าป้องกันสี่ป้องกันให้หมด เอ้ยเอาเซดูดีจัดจัดดูเดือดเลือดเพลิน มา ผมโจมตีสี่มันก็ยังไม่ตายเลย <laughs> ไอ้มันได้อย่างงี้สิโอ้โหผมเลือดเหลือน้อยเกินไปอ่ะเพราะว่าบูเนี่ยอืมโจมตีสามเหลือไว้หนึ่งเองโอ้โหบ้าบอที่สุดโอเค อ่าป้องกันสี่เหมือนเดิม <laughs> ยอมตายเลยโอ้ยรู้งี้โจมตีมันก็ดีอ่ะโถ่เอ้ย บ้าบอที่สุดเลยนะครับว้าไม่คิดว่ามันจะเก็บเอาไว้หนึ่งนะครับอืองี้ผมก็แพ้ดิ อย่างงี้ เละเทะเออโดนกันแล้วชิบหายแล้วพาราโซล่าเออ ล้มไปเลยนะใจมันถึงว่ามาหัวใจเรามันไม่ได้ไงอ่าผมก็คิดว่ามันจะป้องกันหนึ่งนะเพราะว่าอ่าเลือดมันเยอะจะจัดด้วย <laughs> ยังไงก็ล้มมันไม่ได้นะตะกี้อ่ะก็โอเคอยู่เหมือนกันอ่ะอีกยกหนึ่งแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละเล่นมันไปเรื่อยเปื่อยอยู่เงี้ย <laughs> อ่าผมก็จะเอาเป็นตัวเอา อ่ะสโนไปเล่นมั่งดีกว่าแล้วก็เอาพี่เขียวแล้วก็เอา <laughs> ประมาณนี้แหละไปเลย อุ้ยผมเสียแบงค์แล้วอะบ้าบอที่สุดเลยอะเพิ่งจะเล่นไม่กี่ยกเอง <laughs> จี เอ็ม นะ จี เอ็ม โอ้ยอะไรกันเนี่ยมหันตภัยร้ายเลยทีเดียวอ่ะบักอีกแล้วนะครับ <laughs> ผมเอาเจ็ดสิบเก้ามาสู้นะผมนะที่หายมาตัวแรกผมก็ตายแล้วนะครับ บอกแล้วศึกนี้แข็งแกร่งสุดๆมีแต่คนแข็งแกร่งทั้งนั้นเลยนะผม ใครก็อยากได้ป่ะ chromaspinus นะครับ สุดยอดสายเนื้อในตำนานเออ ล้มไปเลย <laughs> ผมจะล้มได้สักตัวไหมเนี่ยอาการนี้นะครับ เอ่อยังได้ยังได้ป้องกันหนึ่งป้องกันสองเหลือหนึ่งนะครับโอเค <laughs> ยังไงฉันต้องล้มได้สักตัวหนึ่งแหละเฮ้ยไอตัวนี้มีแบ็คโอด้วยอะเลเวลสามสิบเก้าแล้วนะครับ น่าอิจฉาอีกแล้ว <laughs> อิจฉาจะจัดเลยทีเดียวเออผม ต้องเอาไว้ไหมไม่เอาไว้แล้วนะพี่เขียวนะครับอ่ะกลับบ้านนะยังไงผมรู้ว่าชนะไม่ได้นะผมโอ้จะไปชนะได้ไงดูเลือดมันก่อนดิสองพันสาม สองพันเก้า สี่พันนะครับถ้าเกิดเออมีสองพันสักสองตัวยังพอไหวนะครับตัวสุดท้ายสี่พันเลยนะครับจะไปล้มได้ไงอะบ้าที่สุดใครมันเป็นคนจับฉลากสายนี้วะเออ วิฉลาดซะด้วยโจมตีสองเองนะครับ เอ่อเมื่อมันโจมตีสองเอ่อตะกี้มันมี stack เท่าไหร่อ่ะผมไม่ได้ดูนะครับมันโจมตีสองมันมีสี่ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่ห้าหกแถมให้ไปเลยเดี๋ยวหาว่าไม่รักกันจริงนะผมมีเก้าร้อยไม่ไหวแล้วนะครับ ตายซะอย่าอยู่เลยเงียบ จัดกระชากด้วยความรุนแรง เฮ้ยมาแล้วอะยักษ์ของเรา <laughs> เออตัวใหญ่ที่สุดในเกมนี้เลยมั้งเนี่ยแบทคิโอซอรัสนะผมเอ้ยตะกี้มันเหลือแค่หนึ่งนี่วะ <laughs> ชิบหายกูก็นึกว่ามันเหลือสองเอ้ยแต่ป้องกันเอ้ยป้องกันป้องกันสามก็ยังอยู่นะแต่เราก็แพ้นกตัวสุดท้ายอยู่ดีนะครับเออ ไปแล้วไมโคร <laughs> เออไม่ไหวเดือดจัดๆเลยทีเดียวอ่ามาโชว์แพ้แบบจัดๆเลยนะ <laughs> อ่ะมาไม่ได้แล้วว่ะสงสัยต้องมาเล่นแถวๆนี้แล้วนะครับแถบไคเปอร์นี่นะครับเอาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้โอเคเปลี่ยนสูตรนะผมเลย มาอีกสักยกหนึ่งนะครับถ้าแพ้ผมม้วนเสื่อกลับบ้านเลยทีเดียว <laughs> เลิกกันเดเลิกกันเดมาดูสิ โอ้โหช้ามากเลยอ่ะรอมานานแล้วเนี่ยนี่กะจัดตึงๆให้กูเลยใช่ไหม <laughs> เฮ้ยมันก็ตึงอยู่เหมือนกันนะแต่ตัวแรกเราได้เปรียบจัดๆเลยทีเดียว <laughs> เออมันมีพืชสองตัวนะผมมาเสร็จโกเนี่ยมันต้องเปลี่ยนหนีอยู่แล้วนะครับผมดูอาการแล้วนะครับอ่าไม่ทำอะไรเลยเก็บ stack ไว้นะครับเพราะเปลี่ยนมาล้มผมไม่ได้นะครับ <laughs> อย่ามีอลันก้าเวลสามเก้า มันเลยไม่แข็งแกร่งแล้วของฉันไงของฉันเลเวลสี่สิบเข้าใจไหมเฮ้ยมันโจมตีเลยอะ หัวใจมันไม่ธรรมดาใจมันคดเคี้ยวดังเหมือนทางรถ <laughs> ผมนี่เรียกว่าทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียวมันโจมตีผมทำไมวะเนี่ยตายซะนี่นะกล้าโจมตีฉันใช่ไหม <laughs> แกอยากตายก่อนวัยอันควรใช่ไหมอารันก้าเฮ้ยผมป้องกันหนึ่งก็ดีอะตายแล้ว ชิบหายจะจัดเลยทีเดียวเอามันไม่โจมตีด้วยอ่ะเจ๋วแจมสุดๆเปลี่ยนตัวสิครับ <laughs> เปลี่ยนทันใดโอเคแล้วเก็บ stack ไว้ให้เพื่อนหมดเลยนะครับนี่เจ๋วแจมสุดๆ <laughs> มาเลยอามัสกาซอรัส ชื่ออย่างกับมาร์คไรเดอร์เลยทีเดียว <laughs> เออมีเข็มขัดไหมมันบอกว่าถ้าแปลงร่างอะกูขยี้พวกมึงหมดแล้ว <laughs> มาเลย ฉันไม่กลัวหรอกฉันมีเจ็ดสิบเก้า โจมตีสี่เจ็ดสิบเก้าเออ ตาย <laughs> เออเจ็ดสิบเก้าก็ไปแล้วนะครับ บ้าบอที่สุดเดี๋ยวพี่เขียวจะแก้แค้นให้นะครับสำหรับเจ็ดสิบเก้าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็อ่าเก็บไว้เพื่อนสี่เลยนะครับยังไงล้มได้สบายๆตบมันพี่เขียวนี่นะ บังอาจนักเข็มคงเข็มขัดอะไรไม่ต้องใช้แล้ว กลับบ้านไปนอนซะเอาแล้วเจอตัวที่แบบว่าพวิงเวลาคนนี้ต้องเรียกพวิงเวลาเพราะมันเต้นหลบซ้ายหลบขวาอยู่งั้นนะ <laughs> เอาไม่กล้าโจมตีผมก็ชนะเลยเนี่ยอย่างเงี้ยพี่เขียวโชว์เทพ พี่เขียวมาแรงวันนี้โอเค ออกมาก็โชว์เลยถ้าไม่ตายสูงสุดนี่นะ เจ็ดพันสอง นะผม เออมันต้องอย่างงี้เนี่ยเราถึงจะชนะนะครับ เจ๋วแจ่มสุดๆนึกว่าจะแพ้โชว์แพ้ซะแล้วนะครับได้สามสิบสามแต้มนะครับซึมโอ้โหไลจี้จะจัดอยู่อันดับเจ็ดแล้วนะเฟ้ย <laughs> หนาวหนาวร้อนๆกันไหมอันดับหนึ่งทั้งหลายโอเคตุ๊ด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 ทราน อ่ะพอแค่นี้ดีฝ่านะสำหรับเช้านี้นะผม จริงผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับอ่าก็ติดงานนะครับก็ต้องไปงาน ก็งานนั่นแหละ <laughs> อ่ะก็ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับลีกเป็นยังไงบ้างครับอ่าพอจะสู้บ้าง สู้บ้างอะไรวะพอจะสู้ได้บ้างไหมเนี่ยสู้บ้าง <laughs> เช้าเช้าสมองยังไม่แล่นนะต้องขออภัยด้วยนะครับอ่า ก็ถ้าชอบกันก็แชร์ไลค์ต้องมานะครับอ่าแล้วอย่าลืมเลยนะกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมกระดิ่งด้วยกระดิ่งด้วยแถม <laughs> ส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดาอยากเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย